ลายนี้เป็นลายยกฉัตรสวรรค์เด้อค่ะพี่น้องเด้อ สวยสวยนะคะ พี่น้องเห็นบ่นะคะ รหัส A3 นะคะ ผ้ามีขนาด 2 หลา แต่ว่ามีผืนเดียวเด้อ ผ้ามีขนาด 2 หลา แต่ว่าผืนเดียวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ผู้ใดได้ไปก็ถือว่าดีนะคะ ยกฉัตรสวรรค์ก็คือเป็นลายห่างๆนะคะ เป็นลายหยดลงมาสวยๆ แล้วก็เป็นผ้าทอลาย ไม่ใช่ผ้าพิมพ์ลายนะคะ ทุกเนื้อผ้านะคะ ก็จะเป็นแบบว่าฝีมือประณีตมากๆ ถักทอได้สวยมากเลย เห็นไหมคะ นี่เห็นบ่ค่ะ สีเขียวทอง เอ้ย สีเขียวทองแม่นถูกแล้วค่ะ สีเขียวทองนะคะ ซูมใกล้บ่ค่อยสวยนะคะ ถ้าเบิ่งลักษณะที่ว่าอยู่ไกลๆนี่ก็คือกะสีทองสวย เล่นแสงเล่นเงาสวยมากเลยนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเล่นแสงจนว่าเหลี่ยมผาบๆจนน่าเกลียดนะคะ จนดูเหมือนลิเกก็ไม่ใช่นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสีมหามงคล สีเขียวเหนี่ยวทรัพย์ แล้วก็เป็นสีทองด้วยค่ะ เหนี่ยวทองเหนี่ยวทรัพย์นะคะ ผู้ใดได้ไปก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ที่ดี แล้วก็เป็นราศีจับที่ดี แล้วก็เหนี่ยวทรัพย์ด้วยนะคะ เป็นสีมหามงคลนะคะ ผู้ใดเป็นสายมูเด้อค่ะพี่น้อง แนะนำนะคะ ตัวนี้มีผืนเดียว ผู้ใดสิได้เป็นเจ้าของเนาะ บัดที่นี่หมดแล้วหมดเลยเด้อค่ะพี่น้อง ไปหาซื้ออีกบ่ได้เด้อค่ะ ปกติราคาอยู่ที่ 1,590 ตอนนี้เหลือประมาณอยู่ที่ 379 บาท ไปดูในตะกร้าได้เลยนะคะ รหัส A3 ค่ะ